สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง Chaiyaphan Channel หรือช่างชัยนะครับผม ช่องทางแฟนเพจก็ชัยพันธ์ชอชัยแฟนเพจนะครับ
เมื่อวานได้ทำการปูนะครับ วันนี้จะมาเก็บรายละเอียดที่เราได้ทำการผ่านะครับ เข้า สี่สิบห้า นะครับ เข้าแบบไหนนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวบนก็ผ่า แล้วเราก็ลบเหลี่ยมก่อนนะครับ ลบเหลี่ยมแล้วก็ผ่า สี่สิบห้า เดี๋ยววันนี้จะทำการโป๊นะครับ โป๊ตรงปาก แล้วก็แต่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนจบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยขนาดไหนอันนี้จะเป็นกาวนะครับ กาวบาโว กาวต่อหินโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวดำกับตัวขาว ตัวดำแล้วก็ผสมเป็นสีดำนะครับ ตัวขาวเราก็ใช้สีขาว ขั้นตอนนี้ผมจะใช้กระดาษกาวนะครับ แปะด้านข้างของตัวกระเบื้องนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กระเบื้องจะเป็นรอยขีดข่วนหรือรอยใบที่เราขัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องใช้กาวนะครับบาโวเพื่อผสมแล้วก็โป๊ลงร่อง สี่สิบห้า นะครับ ตัวส่วนผสมของเขานี่ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าเป็นเกลือนะครับ พอผสมได้แล้วเราก็นำใบมีดคัตเตอร์นะครับ ใบมีดคัตเตอร์จะเล็กแล้วก็อ่อนดีนะครับ เราก็นำมาคล้ายๆเรายาแนวนะครับ ลงตรงร่องนะครับ แล้วตัวกาวที่เราผสมเนี่ยเขาจะค่อยๆไหลลงไปในร่องนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวกาวเขาก็จะแข็งตัวนะครับ บางท่านอาจสงสัยนะครับว่าตัวกาวนี้ถ้าใส่ตัวหน้าหินจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะตัวกาวนี้เขาจะไม่ค่อยติดกับตัวหน้าหินนะครับ เพราะหน้าหินเขาจะมันเงาอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับ เอาน้ำลูบตรงที่กาว แล้วก็ใช้ใบมีดคัตเตอร์ขูดออกก็ออกแล้วนะครับ โดยที่ไม่เป็นคราบนะครับ แต่ต้องใช้น้ำนะครับ ในเมื่อกาวได้แข็งตัวดีแล้วนะครับ เราก็ใช้ใบดำนะครับ เจียเอาตัวกาวออกนะครับ เจียเฉพาะส่วนที่เราลบเหลี่ยมนะครับ เจียออกให้หมดจนได้เหลี่ยมสวยๆนะครับ แล้วตัวกาวส่วนเกินเราค่อยขูดออกทีหลังได้นะครับ พอเราเจียหมดทุกด้านแล้วนะครับ แล้วเราก็ตรวจสอบดูนะครับ ว่ากาวที่เราใส่ลงไปนั้นเต็มดีหรือไม่เต็มนะครับ ถ้ายังไม่เต็มดีเราก็ต้องโป๊ซ้ำให้เต็มนะครับ เมื่อเราโป๊ซ้ำรอบสองจนเต็มแล้วเราก็ขัดใบดำให้ออกเหมือนครั้งแรกนะครับ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนที่เราเอาตัวกาวส่วนเกินออกนะครับ ใช้น้ำลูบก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ใบมีดคัตเตอร์ปาดปาดออกอย่างนี้นะครับ ขูดๆแบบนี้โดยไม่ต้องกลัวนะครับว่าหน้าหินจะลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำการไล่แต่งไล่ขัดนะครับ เพื่อจะดึงความเงาเป็นธรรมชาติของตัวเหลี่ยมหินนะครับ ที่เราได้โป๊ไว้นะครับ ในการขัดเอาดึงความเงาของตัวหินออกมาให้เป็นธรรมชาตินะครับ เราจะขัดด้วยการขัดน้ำนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนขัดให้เขาได้ขาวขึ้นนะครับ นี่คือขั้นตอนการขัดน้ำนะครับ หินขาวนี้จะต้องใช้เป็นใบขัดน้ำอย่างเดียวนะครับ ถึงจะเงาเป็นธรรมชาติได้นะครับ เบอร์ใบขัดน้ำนะครับ จะมีตั้งแต่เบอร์ต่ำจนถึงเบอร์สูงนะครับ เราขัดให้ครบนะครับ แล้วตัวบัวก็จะออกมาเงาเป็นธรรมชาตินะครับผม ในเมื่อเราขัดใบขัดน้ำจนครบทุกใบนะครับ แล้วเราก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดแล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดให้แห้งนะครับ ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาแว็กขาวนะครับ หินขาวเราก็ต้องใช้แว็กขาวนะครับ ถ้าหินดำเราก็ต้องใช้แว็กดำนะครับ เอาแว็กทาตรงที่บัวที่เราได้ขัดขัดน้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าแห้งนะครับ มาเช็ดเช็ดจนตัวแว็กนี้แห้งนะครับ แห้งดีนะครับ แล้วก็เช็ดให้ทั่วตัวหินเคาน์เตอร์นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ส่งงานได้เลยนะครับ แล้วงานก็จะออกมาสวยประมาณนี้ครับผม ท่านใดชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับชัยพันธ์หรือช่างชัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากไว้นะครับ